สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาอธิบายถึงการขาย Bitcoin นะครับในเว็บ Bx in th นะครับ คือเมื่อเรามี Bitcoin นะครับโอนมาจากไหนก็แล้วแต่นะครับ เรามี Bitcoin ต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ Bitcoin ให้เป็นเงินไทยนะครับ ในนี้คือเราเอาบิตเข้ามาขายนั่นเองนะครับ ในตรงนี้เราจะเห็นว่าเรามี BTC บิตของเราอยู่ที่ 3.229 นะครับ Bitcoin เราต้องการที่จะขายนะครับ เราก็ มาที่เมนู Trading นะครับ ก็คือ Sell Order นะครับ ในระบบก็จะเห็นว่าเรามี บิตอยู่ที่ 3.22 นะครับ ใคร งงนะครับ ก็เปลี่ยนเมนู เป็นภาษาไทยได้นะครับ มาที่เดิมนะครับ คือการค้าขายนะครับที่ออเดอร์ขายนะครับ ยอดคงเหลือที่เรามีอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แต่เพื่อความเข้าใจง่ายๆนะครับ ผมจะใช้ เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะครับ Trading นะครับ มาที่ Sell Order นะครับจำนวน balance ยอดนี้มานะครับ ระบบก็จะบอกราคาตลาดนะครับ ราคาปัจจุบันให้ว่า โอเคนะ ตอนนี้ถ้าจะขายเนี่ย เราขายได้แค่ ราคา 13,316 บาทนะครับ ต่อ Bitcoin นะครับ ถ้าเกิดเราขายหมดเราก็ได้ 42,000 นะครับ แต่ยอดนี้เราอาจ ดูแล้วเราพอใจไหมนะครับ ถ้าพอใจนะครับ ก็ขายราคานี้เลยนะครับ หรือว่านะครับ มาดูแล้วเราจะพอใจราคานี้นะครับ ขายราคานี้ นะครับ เราก็กดนะครับเมนูตรงนี้กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อขาย ขายให้กับคนนี้นะครับ ขาย 3,334 บาทนะครับ ขายคนนี้ จำนวนเท่านี้นะครับ ก็กดคลิกออเดอร์ได้เลย นะครับ แต่ว่า เราจะมาตั้งนะครับ ราคา ขายนะครับ เพราะเราดูแล้วว่า ราคาที่มีการซื้อขายเนี่ยมันอยู่ที่ 13,349 นะครับ 13,349 นะครับ ก็ยังมีคนซื้อนะครับ ฉะนั้น 13,316 เนี่ย เรา มันถูกไปนะครับ มันขายได้ราคาถูกเราไม่เอานะครับ เราต้องการที่จะขายได้แพงกว่านั้น นะครับ แพงกว่า 13,316 บาทนะครับ หรือ เราต้องการ 13,349 บาทนะครับ เราก็มาตั้ง ขายนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้เป็น Q1 นะครับ เราก็ต้องตั้งเป็น 30,348 บาทนะครับ ประมาณนี้ครับ ขายทั้งหมดเลยนะครับ 32 บิตนะครับ เราก็ได้ 42,930 นะครับ แล้วกดออเดอร์ไป นะครับ แต่ว่า เราไม่รีบขายนะ ก็ตั้งราคา ให้มันมากกว่านี้นิดนึงนะครับ เพราะดูเรท กราฟแล้วเนี่ย ราคามันน่าจะสูงเพิ่มสูงกว่านี้ นะครับ โอเค เราก็ตั้งไว้ที่ 13,370 นะครับ ต่อบิตคอยนะครับ ขายหมด โอเคนะครับ กดขาย ยืนยันนะครับ โอเคนะครับ ของเรานะครับ ก็จะไปอยู่ที่ 13,370 นะครับ นี่เป็นยอดของเรานะครับ 3.22 บิตคอยนี่เป็นยอดของเราประมาณคิวที่ 67 นะครับ แล้วก็รอ นะครับ รออย่างใจเย็นเพื่อจะได้ราคาที่ขายแพงนะครับ มาอีกนิดนึงนะครับ จนออเดอร์นะครับ รายการของเรานะครับ จะไปอยู่ในนี้นะครับ บิตเราหายไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราขาย 13,370 นะครับ 3.22 บิตอยู่ในรายการนี้ ถ้าเกิดเราดูว่า ราคามันน่าจะขึ้นอีกนะครับ ราคานี้มันจะกลายเป็นขายถูก เราสามารถที่จะ เปลี่ยนใจยกเลิกได้ตลอดเวลานะครับ การยกเลิกหรือขายราคาปุ๊บเนี่ย เพราะราคาบิตคอยน์มันมีขึ้นมีลง ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจครับ ตั้งใจขายราคาไหนขายราคานั้นนะครับ นี่ครับ การขายบิตคอยน์นะครับ เปลี่ยน BTC ให้เป็นไทยบาทมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วน นะครับตัวผมนะครับ ไม่ได้รีบร้อนนะฮะผมจะขายหมด แต่ผมจะขาย ตั้งขาย ไว้ที่ 13,945 ผมไม่รีบนะครับ ผมตั้งทิ้งไว้ อันนี้ผมไม่รีบนะครับ ใครรีบก็ ไม่ต้องตั้งราคามากเหมือนผมนะครับ ผมตั้งให้ราคานี้ไว้ นะครับ ผมตั้งเผื่อไว้นะครับ 13,500 กับ 13,900 โอเคนะครับ มาสองอัน แล้วแต่นะครับ ตัดสินใจเอาว่าพอใจราคาไหน เท่านั้นก็ขายไปครับ โอเคครับ การขายบิตคอยน์มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ